ครับมื้อนี้ผมก็มีเมนูไข่มาแนะนำนะครับ เป็นเมนูไข่ยู่ยี่ หรือภาษาอีสานเอิ้นไข่มุนอุยุนะครับ อุยุอะยะนะครับผมก็เข้าไปเบิ่งในคลิปได้เลยนะครับผม สวัสดีครับมื้อนี้ก็กลับมาอีกมื้อเมนูหนึ่งนะครับ ผมก็เฮ็ดเมนูง่ายๆนะครับ เป็นเมนูไข่นะครับผมสำหรับผู้ใดอยากรู้ว่าผมเฮ็ดเมนูหยังก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับเฮ็ดได้ภายใน สอง นาทีนะครับผมก็มาเบิ่งนะครับ อันดับแรกผมก็สิข้างกระทะนะครับผมก็ใส่น้ำมันลงไปจักหน่อยนะครับผม อ่าโอเคนะครับโอเคนะครับ ระหว่างเฮารอกระทะเดือดนะครับเฮาไปเตรียมไข่นะครับผมนี่นะครับ ผมก็สิใส่ไข่ไก่อยู่สามหน่วยนะครับผมสามฟองนะครับเฮาก็เตรียมได้เลยนะครับกระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับเฮาก็เอาไข่ลงไปทอดเลยนะครับเฮากับเฮ็ดไข่ออกไปจั่งซี้นะครับนี่เฮ็ดให้ไข่แดงมันแตกหลายนะครับ ให้มันยู่ยี่ไว้นะครับ ผมอันนี้เป็นเมนูไข่ยู่ยี่นะครับเฮ็ดง่ายๆนะครับ ผม เทคนิคผมกะไข่ก็บ่บ่ต้องสุกหลายนะครับ ผู้ใดอั่นมักจั่งใดก็ให้ไข่มันเซ็ตโตนะครับนี่ไข่แดงพอสุกๆนะครับโอเคนะครับ ผมก็สิทอดประมาณนี้นะครับ ให้ไข่มันสุกประมาณนี้นะครับ มันก็สิเยิ้มๆนะครับ ผมรสชาติก็แซ่บๆนะครับก็เตรียมจัดจานได้เลยนะครับผมเรียบร้อยนะครับ ผมไข่ยู่ยี่นะครับ ผม ผมก็สิลองชิมนะครับ ผมว่าเป็นจั่งใดนะครับโอเคนะครับเฮาก็สิกินคู่กับพริกน้ำปลานะครับนี่นะครับผม ราดลงไปเลยนะครับผมนี่เรากินคู่กับพริกน้ำปลานะครับ แซ่บนะครับผม ผมสิลองกินมึงเด้อ นี่นะครับ ไข่ยู่ยี่นะครับแซ่บๆนะครับ ผมก็จะกินคู่กับพริกน้ำปลานะครับ นี่ลองชิมดูนะครับ อืม อืมครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ทั้งไหนการมาคลิปนี้นะครับ ผมกับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมนะครับ แล้วก็มาพ้อกันอีกเทื่อกับคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ